สวัสดีท่านผู้ชมและนักศึกษาทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องของโจทย์เงื่อนไขสัญลักษณ์นะครับ ตัวนี้เป็นโจทย์ของกพนะครับ เรามาดูว่าตัวโจทย์เงื่อนไขสัญลักษณ์เนี่ยหน้าตามันเป็นอย่างไรนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ เขาจะให้เงื่อนไขสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์มานะครับ ก็จะเนี่ยตรงนี้คือบริเวณโจทย์นะครับ A มากกว่า B B เท่ากับ C C น้อยกว่า D เป็นต้นนะฮะ และทุกตัวอักษรมีค่ามากกว่า ศูนย์ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เป็นต้นนะฮะ คราวนี้ตัวโจทย์เนี่ยเขาจะให้เราสรุปโดยมีเงื่อนไขเนี่ยอยู่ สี่ แบบนะฮะ สี่ แบบคือด้านบนที่เป็นหลักในการตอบที่เขาให้ไว้ว่าเราจะฝนข้อหนึ่ง ฝนข้อสอง หรือข้อสามเป็นคำตอบที่ใช่เราฝนข้อสามนะฮะ เรามาดูนะฮะ เราจะฝนข้อหนึ่งได้หรือเราจะกากบาทข้อหนึ่งได้เนี่ยเขาบอกว่า ถ้าข้อสรุปทั้งสองนะฮะทั้งสองถูกหรือเป็นความจริงตามเงื่อนไขคือสองข้อถูกนะฮะเราจะฝนข้อหนึ่งนะครับอันที่สองนะฮะเราจะฝนข้อสองต่อเมื่อถ้าข้อสรุปทั้งสองผิดหรือไม่เป็นจริงตามเงื่อนไขนะฮะคือมันผิดทั้งคู่นะฮะมันผิดทั้งคู่เราก็จะฝนข้อสองอ่าข้อหนึ่งเป็นถูกทั้งคู่เนาะเป็นถูกทั้งคู่ ข้อสองเป็นผิดทั้งคู่ ข้อสามล่ะ ข้อสามคือถ้าข้อสรุปทั้งสองนะฮะไม่สามารถสรุปได้แน่ชัด คือทั้งสองข้อเลยนะฮะสรุปได้ไม่แน่ชัดทั้งสองข้อเลยนะครับ หรือผิดตามเงื่อนไขทั้งสองข้อทั้งสองข้อนะฮะก็คือไม่เป็นตามเงื่อนไขทั้งสองข้อเลย ก็เราจะฝนข้อสามนะครับ แบบที่สี่นะฮะถ้าข้อสรุปทั้งสองมีข้อสรุปข้อใดข้อหนึ่งที่เป็นจริงหรือไม่เป็นจริงหรือไม่แน่ชัด ซึ่งไม่ซ้ำกับอีกข้อสรุปหนึ่งก็คือมันมันแตกต่างมันมีข้อใดข้อหนึ่งแตกต่างนะฮะข้อสรุปทั้งสองมีข้อสรุปใดข้อสรุปหนึ่งที่เป็นจริงหรือไม่เป็นจริงตามเงื่อนไขก็คือมันมันมีข้อใดข้อหนึ่งที่มันไม่เป็นจริงนะฮะก็เราจะตอบข้อ ข้อสี่ นะฮะข้อสี่เราจะฝนข้อสี่นั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูโจทย์กันนะครับ โจทย์มีเท่านี้เองนะฮะ นิดเดียวแต่ว่าต้องตอบถึง ห้าข้อเลยครับตอบตั้งแต่ข้อ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบเลยนะฮะอ่ะเรามาดู ค่อยๆดูนะฮะว่า มันมีวิธีคิดยังไงโจทย์ลักษณะแบบนี้นะฮะ อ่ะเรามาอ่านโจทย์ด้วยกันนะฮะ A มากกว่า B โอเคนะ ซึ่งมันสามารถอ่านแบบ ซ้ายไปขวาหรืออ่านเดินหน้านั่นน่ะ A มากกว่า B หรือว่ามันสามารถอ่านถอยหลังได้ก็คือเป็น B น้อยกว่า A โอเคนะมันอ่านเดินหน้าก็ได้ ถอยหลังก็ได้นะฮะต่อมา B เท่ากับ C นะครับ ต่อมาคือ C น้อยกว่า D นะฮะหรือ D มากกว่า C แล้วก็มีอีกบรรทัดหนึ่ง E น้อยกว่าหรือเท่ากับ C อ่ามี C ซ้ำกันแล้วนะ C น้อยกว่า F และ F น้อยกว่าหรือเท่ากับ G นะครับ อ่ะโอเคเรามาดูโจทย์กัน ข้อหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า G มากกว่า C อ่าเราก็ไปดูซิว่า G เนี่ยมากกว่า C จริงหรือเปล่า G อยู่ไหน G อยู่นี่ เห็นไหม G G อยู่นี่ แล้ว C อยู่ไหน C อยู่นี่ อ่ะเราลองดึงโจทย์ออกมาเขียนดูนะตั้งแต่ G ไป C นะ G ไป C โอเค G นะ G G น้อยกว่า นะฮะน้อยกว่าหรือเท่ากับ F นะฮะและ F น้อยกว่า C โอเคนะดึงดึงมาเหมือนกันเลยนะ G มากกว่าหรือเท่ากับ F และ F มากกว่า C โอเค แสดงว่าตรงนี้เราสามารถสรุปได้ว่าอะไรครับ G มากกว่า F แล้วมันก็มากกว่า C อีกแสดงว่าอะไรครับแสดงว่า G มากกว่า C เห็นไหม ข้อสรุปคือ G มากกว่า C อ่ะหนูหนูดูหนูลองค่อยๆดูนะ G เนี่ยมันมากกว่าหรือเท่ากับ F แล้วมันก็ยัง F เนี่ยมันก็ยังมากกว่า C อีกแสดงว่า C น้อยละนะฮะ C น้อยกว่า G แน่นอน อ่านี่เราได้ข้อสรุปมาแล้วว่า G มากกว่า C จริงไหมเนี่ย G มากกว่า C จริงไหมจริงถ้าข้อนี้จริงข้อนี้โอเคถูก ถูกต้องนะฮะ แต่ว่าสรุปได้ยัง ยังนะฮะ ยังตอบไม่ได้ ยังมีอีกชุดหนึ่งนะฮะ แต่ก่อนอื่นถ้าเราเห็นตรงเนี้ย เราเห็น เราเห็น อ่าเนี่ย ถ้า ตืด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 และแสดงว่ามันเชื่อมกันอยู่นะฮะ เราก็ต้องดูว่ามันอะไรมันเชื่อมกัน ก็คือมันเหมือนกันนั่นเองนะฮะ นี่ อยู่ตรงนี้เลย นี่มัน มันเชื่อมกันอยู่ โอเคนะฮะ มันเชื่อมกันอยู่ อาจารย์ใช้ปากกาแดงเขียนไว้นะฮะ ต่อมาข้อสรุปที่สอง C น้อยกว่า A C น้อยกว่า A จริงหรือเปล่าเนี่ย C น้อยกว่า A นี่ C อยู่ไหน C อยู่นี่ เห็นไหม C มีค่าเท่ากับ B เท่ากัน C มันมีค่าเท่ากันนะฮะ อาจารย์เขียนโจทย์ลงมาก่อนนะฮะ A มากกว่า B และเท่ากับ C B กับ C เท่ากัน ใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ เพราะมันมีค่าเท่ากันนะฮะ อาจารย์จะตัด B ออกเพราะโจทย์ถาม C นะฮะ ตัด B ออกมันเท่ากันนะ มันแทนที่กันได้ เราก็ตัดไปออก เหลือเท่านี้ เหลือข้อสรุปคือ A มากกว่า เห็นไหมฮะ มากกว่า C นะ สรุปเป็น A มากกว่า C จริงไหมเนี่ย A มากกว่า C เป็นจริง เห็นไหม A มากกว่า C C น้อยกว่า A A มากกว่า C ถูกต้องครับ อ่า เรียบร้อยครับ ถูกทั้งสองอัน ตอบอะไรคราวนี้ ถูกสองอันก็ต้องตอบข้อหนึ่งครับ ฝนข้อหนึ่งนะ อันนี้ข้อหนึ่ง ตอบข้อหนึ่งเรียบร้อยไปแล้ว ได้ไหม พอเห็นภาพไหม เราไม่ต้องไปนั่งแทนค่าตัวเลขในโจทย์นะครับ ยกเว้นบางอย่างที่หนูไม่แน่ใจจริงๆแล้วหนูต้องการพิสูจน์ว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า เราค่อยแทนตัวเลขเข้าไปนะฮะ แต่ว่าเวลาไปทำในข้อสอบ เนื่องจากว่าการทำข้อสอบของกอพอหรือข้อสอบต่างๆเนี่ยมันมีการจำกัดด้วยเวลา ฉะนั้นถ้าเราสามารถอ่านโจทย์เงื่อนไขสัญลักษณ์แล้วสามารถทำได้เลยเนี่ย มันจะรวดเร็วนะ มันจะรวดเร็ว อ่ะ เรามาดูข้อ ยี่สิบเจ็ด ต่อครับ ยี่สิบเอ็ด นะฮะ ข้อสรุปที่หนึ่งเขาบอกว่า F น้อยกว่า E นะ F อยู่ไหน F อยู่ไหน F น้อยกว่า E F อยู่นี่ E อยู่ไหน E อยู่นี่นะฮะ F น้อยกว่า E จริงหรือเปล่า เราก็จะเห็นแล้ว เราดึงมาเลยฮะ F น้อยกว่า เอ่อ F มากกว่า C แล้วมันก็ยังไปมากกว่า E ด้วย อ่า โอเค ได้มาละ F น้อยกว่า E นะฮะ F น้อยกว่า E จริงหรือเปล่านะฮะ อ่ะเราก็มาดูกัน พิสูจน์กันนะฮะ F มากกว่า C และ C ก็ยังไปมากกว่าหรือเท่ากับ E อีกนะฮะ F มากกว่า C แล้วก็ C ก็ยังไปมากกว่า มากกว่า E อีกนะฮะ ฉะนั้นสรุปได้ว่าอะไรครับ F มากกว่า E นะฮะ F มากกว่า E แต่ว่าโจทย์บอกว่า F เป็นไงครับ มากกว่าหรือน้อยกว่า F น้อยกว่า E แสดงว่าตรงนี้ผิดหรือถูก ผิดนะฮะ ผิด ไม่ตรงกับข้อสรุปเลย ข้อสรุปเราได้มาว่า F มากกว่า E โอเคนะ อ่ะ ต่อมาครับ เขาถามว่า B มากกว่า G จริงไหมเนี่ย B มากกว่า G จริงไหม เราก็มาดู B อยู่ไหน B อยู่นี่ แล้ว G อยู่ไหน G อยู่นี่ โอ้โห เลี้ยวลงมาเลยตามเส้นเลยนะ เห็นไหม ที่อาจารย์ขีดเส้นแดงไว้ให้เนี่ย เลี้ยวลงมาเลยนะฮะ เพราะว่ามัน เนี่ย มันเหมือนกันก็แทนไปเลยนะฮะ เราก็จะได้เป็นอะไรครับ ลอกโจทย์ลงมานะ อยู่ไหนเนี่ย B มากกว่า G B อยู่นี่ G อยู่นี่นะ B นะ B เท่ากับ C B เท่ากับ C ลงมานี่เลยนะ แล้วก็น้อยกว่า F แล้วก็น้อยกว่า G เป็นแบบนี้ B กับ C เท่ากันนะ B กับ C เท่ากัน อ่า เราเรามาดูกันนะ เมื่อมันเท่ากันตัดออกตัวหนึ่งใช่ไหม โจทย์ถาม B โอเค เราจะเก็บ B ไว้ เราจะตัด C ออกไป อ่า G มากกว่าหรือเท่ากับ F และ F ก็มากกว่า B อีก แสดงว่า B เนี่ย น้อยกว่า G แน่นอนนะฮะ G ต้องมากกว่า B แน่นอน แต่โจทย์บอกว่า B มากกว่า G เราสรุปได้ว่าอะไรครับ G มากกว่า B ไหนตรงไหมเนี่ย ไม่ตรง เห็นไหมมันหันปากมาทาง G เนี่ย ตัว G มากกว่า เห็นไหมครับ แต่ว่าเนี้ยมันหันปากไปทาง B เหมือน B มากกว่า มัน B คือ B มากกว่านะฮะ ข้อนี้ก็เลยไม่ถูก เป็นเท็จนะฮะ เข้าเงื่อนไขไหน เข้าเงื่อนไขไหน ผิดทั้งสองข้อเลยเนี่ย เห็นไหม เงื่อนไขที่สองครับ เห็นไหม ถ้าข้อสรุปทั้งสองผิด หรือไม่เป็นไปตามเงื่อนไขนะฮะ ทั้งสองข้อเลย แสดงว่าอันนี้ต้องตอบสอง โอเคเนาะ อ่า เริ่ม เริ่มเห็นภาพแล้วนะครับ ต่อมา ต่อมาเรามาดูข้อ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด โจทย์ถามว่า A น้อยกว่า D A อยู่ไหน A อยู่นี่ D อยู่ไหน D อยู่นี่ โอเค A อยู่นี่ D อยู่นี่ ลอกโจทย์เลยครับ A มากกว่า B เท่ากับ C น้อยกว่า D อืม A ถึง D อ่า เราเห็นเครื่องหมายเท่ากันแล้วเนี่ย อีกแล้วครับ เห็นเครื่องหมายเท่ากัน ค่าเท่ากันแทนกันได้ครับ เราก็แปลงใหม่ แปลงใหม่นะฮะ เป็น A มากกว่า เอาสักตัวหนึ่ง มากกว่า B ก็ได้ แล้วก็น้อยกว่า D โจทย์กลายมาเป็นแบบนี้แล้ว เห็นไหม คราวนี้ถ้าเราเห็นเครื่องหมายแบบนี้ คือถ้ามันหันหันหลังใส่กัน มากกว่าน้อยกว่าหันหลังใส่กันเนี่ย มันคือไม่แน่ชัด โอเคนะ มันคือไม่แน่ชัด แล้ว เอ๊ะ แล้วมัน มันไม่แน่ชัดยังไง มันไม่แน่ชัดยังไง โอเค เดี๋ยว หนูจำเทคนิคไว้ก่อนนะว่า ถ้าเครื่องหมายเนี่ยมันหันหลังใส่กัน หันหน้าใส่กัน อย่างเนี้ย หันหลังใส่กัน มันคือไม่แน่ชัด เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ว่ามันไม่แน่ชัดยังไงนะ โอเค A มากกว่า B อาจารย์จะให้ B เป็นห้า ห้า โอเคนะ ห้า น้อยกว่าสิบ อาจารย์แทนค่า D ด้วยสิบ แล้วแทนค่า A ด้วยเลข เอาไปร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่ง แล้วใส่เครื่องหมายตามเข้าไป โอเคนะ กลายเป็นร้อยมากกว่าห้า แล้วก็ห้าน้อยกว่าสิบ เห็นไหม เราสามารถสรุปได้ไหมว่า เราก็สามารถสรุปได้เลยไหมว่า A เนี่ย มันน้อยกว่า B น้อย น้อยกว่า D ตามที่โจทย์กล่าว ร้อยน้อยกว่าสิบ จริง ถ้าแบบนี้จริง แต่ถ้าอาจารย์เขียนโจทย์ใหม่ ถ้า B เป็นห้า A เป็นสิบบ้าง แล้วก็ D เป็นร้อย กลับกันเลย กลับกัน แบบนี้เลย หนูเห็นอะไรไหม สิบมากกว่าห้าจริงไหม จริง และห้าน้อยกว่าร้อยจริงไหม ก็จริงอีกนะฮะ สรุป สรุปว่า ถ้าข้อสรุปแบบนี้คือร้อยมากกว่าสิบ อันเนี้ย สิบ อ่า สิบ น้อยกว่าร้อย อาจารย์เขียนเป็นแบบนี้แล้วกัน อ่า สิบ อ่าร้อยอันนี้คือร้อย มากกว่าสิบ อันนี้สิบ น้อยกว่าร้อย สรุปเอาแบบไหนมันมันไม่แน่ชัดเห็นไหม มันมันได้ทั้งสองอย่างนะครับถ้าเกิดเราแทนค่าลงไปแบบนี้นะฮะ ฉะนั้นถ้าหนูเห็นเครื่องหมายมันหันหลังใส่กันแบบนี้นะฮะ หรือ หันหน้าใส่กัน นะฮะก็ตอบไปเลยว่าข้อนี้ไม่แน่ชัดนะฮะไม่แน่ชัด นี่แล้วก็ไม่แน่ชัด ต่อมาโจทย์บอกว่า G มากกว่า A นะฮะ G อยู่ไหน G อยู่นี่ A อยู่ไหน A อยู่นู้นเลยนะฮะปลายสุดเลยนะฮะ ปลายสุดเลยเนี่ยขึ้นไปขึ้นมาตรงนี้ครับฟืบฟืบมาตรงนี้ นะฮะอ่าโอเคเราลอกโจทย์มาก่อน A มากกว่า B B เท่ากับ C C น้อยกว่า F และ F น้อยกว่าหรือเท่ากับ G อ่าโอเค กลายมาเป็นแบบนี้แล้วนะฮะ อีกแล้วเห็นเครื่องหมายเท่ากันเอาอีกแล้ว เท่ากับเอามากี่ตัว เอามาตัวเดียวเอาอะไรก็ได้ครับอาจารย์เอาเอา B แล้วกันนะเอา C ไปเอา C นี้ไป เอามาเขียนโจทย์ใหม่ครับ A มากกว่า B B น้อยกว่า F ตามมาเลยนะเนี่ย F น้อยกว่า G เนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับ G กลายเป็นแบบนี้แล้วเราจะลองดูนะเราจะลองมาสรุปดู นี่อ้าวเจออะไรกลายเป็นตัวนี้อีกแล้วเนี่ยเห็นไหม มันหันหน้า มันหันหลังใส่กันอีกแล้วเห็นไหม G มากกว่า F แต่ F จะไป A เนี่ย มันไม่ได้เห็นไหมฮะ <coughs> มันเกิดความไม่แน่ชัดมันได้ตามเงื่อนไขทั้งสองด้านบนนะฮะฉะนั้นตัวนี้ตอบ ไม่แน่ชัด เรียบร้อยเลยนะฮะ มีไหมที่ เงื่อนไขบอกว่าไม่แน่ชัดทั้งสองข้อ นี่ไงเห็นไหมตอบข้อสามนะฮะตอบข้อนี้ตอบข้อสาม ไม่แน่ชัดทั้งคู่ฝนข้อสามเลยนะฮะ อ่าโอเคต่อมานะครับข้อยี่สิบเก้านะฮะยี่สิบเก้า B น้อยกว่า D โอเค B อยู่นี่ D อยู่นี่โอเคอันนี้ง่ายนะน่าจะง่าย สั้นมันสั้น B เท่ากับ C C น้อยกว่า D โอเค เป็นแบบนี้ อ่าเห็นเครื่องหมายเท่ากับนะฮะเห็นเครื่องหมายเท่ากับเมื่อไหร่เอามากี่ตัวเอามากี่ตัว เอามาตัวเดียวนะฮะ เขาอยากรู้ B งั้นอาจารย์จะเอา C หนีไป ก็กลายเป็น อะไรครับ B น้อยกว่า D ตรงไหมเนี่ย ตรงไหมตรงโจทย์ไหม B น้อยกว่า D ตรง ตรงเป๊ะๆเลยนะฮะแสดงว่าอันนี้ ถูกต้องนะฮะถูกต้องต่อมา <coughs> ต่อมา ข้อสรุปต่อมานะฮะ A บวก B มากกว่า C โอเคนะฮะ A บวก B มากกว่า C A อยู่ไหน A อยู่นี่ครับ C อยู่ไหน C อยู่นี่ ใกล้ๆกันเอาโจทย์มาลองเขียนก่อนนะฮะ A มากกว่า B เท่ากับ C โอเค อืม A กับ B มีค่าเท่ากัน นะเอ้ยไม่ใช่ขอโทษ B กับ C มีค่าเท่ากัน A มากกว่า C อืม อ่ะลองถอดโจทย์ออกมาดูนะฮะถอดโจทย์มาดู ตรงนี้เราเห็นอะไรครับเห็นเครื่องหมาย เท่ากันอีกแล้วเท่ากันเนี่ยแสดงว่าค่ามันเท่ากันนะฮะ อ่าถ้าเอามาตัวเดียวเนี่ยเอา C มาเนี่ยคือ มันจะกลายเป็นอะไรครับลองดูลองดูก่อนนะ A เอามาตัวเดียวเอา B ออกไป อ่า A มากกว่า C อืม A มากกว่า C ฉะนั้นโจทย์บอกว่า A บวก B มากกว่า C เห็นไหมขนาดอันนี้เป็นไงครับ A เดียว A เดียวเนี่ยยังมากกว่า C เลยฉะนั้นยิ่งถ้าเป็น A บวก B ก็คือตัวที่มันมีค่าเท่ากับ C อ่ะ มันก็ยิ่งต้องมากกว่า C โดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับฉะนั้นข้อนี้ ถูก นะ A มากกว่า C อันนี้ A บวก B เข้าไปอีกก็ยิ่งจะมากกว่า C เข้าไปอีกนะฮะ อืมโอเคเนาะ อ่าตอบถูกทั้งสองข้อถูกสองข้อตอบอะไรเอ่ยตอบข้อ หนึ่งนะฮะตอบเลขหนึ่งนะครับอ่าฝนข้อหนึ่งเลยข้อนี้นะฮะเลขหนึ่ง อ่าโอเคนะครับเรามาดูโจทย์ต่อมานะฮะเรามาดูโจทย์ต่อมา โจทย์ต่อมาเขาอยากรู้ E น้อยกว่า G นะฮะ E น้อยกว่า G E อยู่ไหนนะฮะ E อยู่ไหน อ่า ปึ๊บ E นะฮะ E อยู่นี่ แล้ว G ล่ะ G อยู่ไหน G อยู่นี่ อ๋อ บรรทัดล่างเลยนะฮะ E น้อยกว่า G จริงหรือไม่ อ่ะ เขียนโจทย์ตามตัวนี้มาเลยนะ ก็จะเป็น E น้อยกว่าหรือเท่ากับ C C น้อยกว่า F และ F น้อยกว่าหรือเท่ากับ G นี่ตามตัวนี้มาเลย สรุปได้ว่า E นะฮะ น้อยกว่า G โจทย์สรุปว่า E น้อยกว่า G แล้วก็มาดูครับ G มากกว่าหรือเท่ากับ F F มากกว่า C C มากกว่า E อีก แสดงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็จะเป็น E น้อยกว่า มันเห็นไหมน้อยกว่า G เครื่องหมายมันก็จะเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ก็คือ G มากกว่า E นั่นเอง เหมือนไหม E น้อยกว่า G E น้อยกว่า G ถูกต้องนะฮะ ข้อนี้ถูกนะครับ ต่อมา ต่อมา <coughs> ต่อมา B เท่ากับ D B อยู่ไหนเอ่ย B อยู่ B อยู่นี่ B เท่ากับ D เอายังไง B เท่ากับ D มาดูนะ เราโจทย์มาเลยครับ B ไป D นะ B ไป D B เท่ากับ C น้อยกว่า D เห็นเครื่องหมายเท่ากันอีกแล้ว เอามาตัวเดียว เขาอยากรู้ B เอา B ไว้ เอา C หนี เอา C หนีไป สรุปได้ว่า B น้อยกว่า D dog อ่า เราได้ข้อสรุปแบบนี้ เราได้ข้อสรุปแบบนี้ว่า B น้อยกว่า D dog นะครับ แต่ว่าโจทย์บอกว่า B เท่ากับ D ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่นะฮะ มันผิด B ต้องน้อยกว่า D ตัวนี้ผิดเต็มๆเลยนะฮะ ผิดเต็มๆ อ่ะ เรามาดูว่าเข้าข้อไหนครับ เข้าข้อไหน นี่น่าจะเข้าข้อสี่ครับ ก็คือ มีข้อสรุปใดข้อสรุปหนึ่งที่เป็นจริง หรือไม่เป็นจริงนะฮะ ก็คือเนี่ย เป็นจริงหรือไม่เป็นจริงนะครับ ฉะนั้นข้อนี้ตอบสี่ข้อนี้ตอบสี่ง่ายไหมฮะ ประมาณนี้นะครับ โจทย์เงื่อนไขสัญลักษณ์นะครับ ก็เด็กๆเห็นแนวทางของของการทำแล้วเนี่ย เวลาเห็นโจทย์หนูจะได้ไม่ไม่ตกใจนะครับ ว่าโห มันอะไรกันครับเนี่ยนะครับ เครื่องหมายเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็เอาทริคที่ที่บอกไปนะครับ ก็คือพอเห็นโจทย์เนี่ย อ่านข้างบนให้เข้าใจนะครับว่า อ่า มัน มันคืออะไรนะครับ เงื่อนไขของมันคืออะไร จากนั้น ให้เรามาพิจารณาตัว โจทย์ว่า มีอะไรซ้ำกันไหม เขาให้มากี่บรรทัด เขาให้มาบรรทัดเดียวก็ไม่ต้องทำแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเขาให้มาสองบรรทัดก็ทำการเชื่อม เพื่อให้มันสามารถไปอีกบรรทัดหนึ่งได้นะครับ ต่อมาอะไรครับ ที่ให้ไปอีกก็คือ เมื่อเห็นเครื่องหมายเท่ากับ เอามาตัวเดียว ก็คือโจทย์อยากรู้อะไรเนี่ยคงตัวนั้นไว้ เช่นข้อนี้ B กับ A B กับ C เนี่ยมันเท่ากัน โจทย์อยากรู้ C ก็เอา B หนีไป เหลือ C ไว้นะฮะ ต่อมาถ้าเห็นเครื่องหมายแบบนี้ หันหลังใส่กันหรือว่าหันหน้าใส่กันก็ มากกว่าน้อยกว่าหรือน้อยกว่ามากกว่า หันใส่กันนะฮะเอาหันหลังใส่กันหันหน้าใส่กันแบบนี้ตอบไม่แน่ชัดนะครับ อ่าโอเคตัวนี้หนูไป ลองทบทวนแล้วก็ลองฝึก ลองโหลดโจทย์มาลองทำดูนะครับเพื่อสร้างทักษะเวลาทำจริงเนี่ยจะได้จะได้ไวนะครับซึ่ง เวลาเราทำจริงเนี่ย ถ้าหนูทำได้ไวแล้วเนี่ยหนูสามารถอ่านโจทย์แล้ว สามารถ คิดในหัวได้เลยนะครับไม่ไม่จำเป็นจะต้องมาไล่เหมือนที่อาจารย์ทำให้ดูแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดหนูไล่แบบนี้แล้วหนูคิดว่าโอเคกว่าหนูก็ ฝึกทำให้มันเร็วนะครับเพื่อให้แต่ละโจทย์แต่ละข้อเวลาสอบมันมีเวลากำกับที่จะต้องทำให้ทันเวลานะครับเจอกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับ